คนเขาละหมาดไปทำอะไรแบบนั้นน่ะ อุ้ยทำไมไม่โฟกัสอุ้ย นี่นะคะ อร่อยปะ ยังไงอะไรอยากฉี่ดีนักยาแก้ไอเนี่ย
พี่ชายซื้อหนูมาขอเจอพี่นะ
ครับ อื้อหือทำไมผมเป็นแบบนั้นอ่ะ ทำไมผมออกมาแบบ
Aku malah mani tak tuang tak tuang. Aku malah mani tak tuang tak tuang.
มาเร็ว เพลงตาตุงตวงมันร้องมั่ว
ไม่มีผักด้วยเร็วๆมีข้าวโพดอยู่ในนี้แล้ว
เพียวไม่บอกคนเดียวโลกตาจะเก่งนะเนี่ยมาวันแม่นไปปากเป็ดมาวันแม่นไปปากเป็ดภาษาอังกฤษปากนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับคุณจิงยอง
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณแจ็คสัน
โอ้ย กลัวแล้ว
เอาแล้วพี่ไม่ทำงานเหรอครับพี่ เอาแล้วทำไม ทำไมไม่ไป แย่จิงยอง
เฮ้ย มีคนเห็นแชทเธอ คนปวดฉี่ ไม่ถึง
พี่ชายอยากถ่ายรูปพี่
ล่าสุดคุยคนเดียวสองเครื่องไปแล้ว นี่สวัสดีกันเยลูก แล้วหมาที่ไหนเขายิ้มกันวะน่ะ เมียวตั้งใจสิตั้งใจ ตั้งใจตั้งใจ พูดเบาๆนี่ มาเยี่ยมใครครับ
มีจะเชื่อ
พี่ฝรั่งไปเลยอ่ะ
ไม่สบาย
มันพูดดิมี
ไม่ว่ากันมา ผู้นั้นคืออะไรมันเหมือนกัน ของเธอ พักคือข้างละถ่ายรูป
แก ดูมันถ่ายรูปตัวเองดิ น่ากลัว คือ ไม่น่านะ For me.
พักกังเฮ
ลูก
ใส่พื้น
โอ้เดี๋ยวระวังลื่นนะครับ เอ้าเห็นไหมไม่ลื่นเลย
ครับ เออ
เป็นไรอ่ะ น้องมาถ่ายรูปให้ น้องมีคนถามว่า เอ่ออุ๊ย สอนวิธี ไม่ใช่ฝั่งนั้น วันนี้ บูมแมลงนะหนึ่งสองสาม
อ้าวตัวเตี้ย
น้องครับ ไปแล้ว
ได้เลยค่ะ ไม่ถึง ตอนนี้ก็ อันนี้ของผู้ชาย